รอบนี้ต้องใส่จะเกลือนะ ไม่เป็นไรนะครับได้บ้างอ้าวเรียบร้อยสวยดิโอ้โห
Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
กราบสวัสดีครับผมนะฮะอยู่กับเกมเส้าหลินนะครับเหม่งนะฮะเหม่งใจนะครับผมนะเกมนี้ก็เล่นไปบาปไปเหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรมากนะครับผมนะเกมนี้ก็แตกดีเหมือนกันนะครับผมนะแต่ก็นะฮะดากอนที่หนึ่งในใจผมเลยครับผมนะไปเดี๋ยวไปลองเกมนี้กันดูนะฮะว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่นะฮะทุนน้อยๆครับผมนะกลางๆไม่เยอะมากนะครับผมไปแจกเครดิตฟรี50สำหรับ20ท่านแรกนะครับผมนะฮะที่กดติดตามช่อง Slot Guru นะฮะและคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ติดต่อขอรับรางวัล Line @pggame268 ครับ โอ้โหเรียบร้อย160มาแล้วว่ะ พระอาจารย์ท่านให้มา160แล้วนะครับโอ้โหเอาอีกแล้ว160อีกแล้วอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ซ้ำไม่ได้นะเอาหนักๆหน่อยเรียบร้อยออกดิต้องออก2ช่องอ่ะเอาดิโอ้โหเรียบร้อยว่ะพลาดแล้วว่ะเอาอะไรวะพลาดเฉย โอ้โหเหลือ 4,000 ละ เอาไงฮะท่านอาจารย์ เอาไงท่านอาจารย์โอ้โหเรียบร้อยอ้าวยังนะฮะดูผิดเมื่อกี้ดูผิดนะ โอ้โหเรียบร้อย160อีกแล้วอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอ้ยยังไงยังไง160แล้วนะเรียบร้อย80มา โอ้โหมันน้อยอย่างวะเนี่ยเฮ้ยเหลือ 3,500 แล้วนะ960มาหน่อยวะเอาหน่อย โอ้โหอะไรวะ scatter ไม่ออกเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเงียบจัง ยังไงฮะยังไงฮะ เงียบอย่างนี้ไม่ดีนะ โอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยเกลือเว้ยเกลือเว้ยรอบนี้สงสัยจะเกลือนะฮะ รอบนี้สงสัยจะเกลือนะ ไม่เป็นไรนะครับได้บ้างอ้าวเรียบร้อยสวยดิโอ้โห จังหวะนี้มา เท่าไหร่เนี่ยไม่ได้ดูด้วยนะเมื่อกี้แต่เท่าไหร่ โอ้โหมาว่ะ 9,000 ไม่หยุดว่ะโอ้โห 9,600 เยสเค ถือว่าได้นะครับผมนะถือว่าโอเคอยู่นะครับนะก็มาเล่นขำๆก็ได้อยู่นะ ถ้าชอบนะครับผมนะก็ฝากกดติดตามให้ด้วยเช่นเคยนะฮะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะฮะสวัสดีครับ